สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำขนมหัวมันกวนกันนะคะ ค่ะ ส่วนผสมก็จะมีหัวมันนะคะ น้ำกะทิ น้ำตาลทราย แล้วก็เกลือนะคะ ค่ะ เอ่อ เริ่มจากการแกะเปลือกหัวมันออกนะคะ ตรงที่เสียให้นำออกให้หมดนะคะ เพราะว่ามันจะมีรสชาติขมนะคะ หลังจากนั้นก็นำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็นำมาผึ่งพักไว้ค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆบางๆนะคะ อันนี้เป็นสูตรแบบง่ายๆนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นก็นำไปใส่กระทะนะคะ แล้วก็นำน้ำกะทิใส่ไปนะคะ ก็คือน้ำกะทิสามกิโลที่เราเตรียมไว้นะคะ ค่ะ หลังจากนั้นก็คนน้ำกะทิกับหัวมันจนเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทราย แล้วก็เกลือนะคะ ใส่เข้าไปนะคะ ค่ะ พอหลังจากเราใส่เครื่องปรุงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คนจนกว่าเนื้อหัวมันจะแห้งตามภาพเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ขั้นตอนไม่ได้ยุ่งยากเลยนะคะ เพียงแค่ต้องใช้เวลาในการทำสักพักหนึ่งนะคะ ฝากกดติดตามช่องปรุงกันไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ